ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความล้ำหน้าและความเร็วเหนือจินตนาการ กับเครื่องบินรบยุคที่ 5 ที่ทรงอานุภาพที่สุดในโลก F-35 Lightning II ผลงานระดับตำนานจาก Lockheed Martin ประเทศสหรัฐอเมริกาเครื่องบินรบล่องหนที่ถูกออกแบบมาเพื่อการครอบงำทางอากาศที่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน การรบกลางอากาศ หรือการรบในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามทางไซเบอร์ F-35 คือคำตอบเดียวของยุคปัจจุบัน เสียงคำรามของเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F135 ที่ถูกออกแบบให้มีกำลังขับมากกว่า 40,000 ปอนด์ทำให้ F-35 สามารถทะยานขึ้นจากพื้นด้วยความเร็วเหนือเสียง พร้อมระบบล่องหน stealth เทคโนโลยีที่ทำให้เรดาร์แทบไม่สามารถตรวจจับได้เลย การออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกให้มีความลาดเอียงเฉียบคมทุกองศาเพื่อลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ เป็นงานศิลปะทางวิศวกรรมที่ผสานเทคโนโลยีเข้ากับยุทธศาสตร์การรบ F-35 มีให้เลือก 3 รุ่นได้แก่ F-35A รุ่นขึ้นลงปกติใช้ในกองทัพอากาศ F-35B รุ่นขึ้นลงทางดิ่งใช้บนเรือบรรทุกอากาศยานและ F-35C รุ่นปีกใหญ่ขึ้นใช้ในกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาจึงสามารถนำ F-35 ไปใช้งานได้ในทุกสมรภูมิไม่ว่าจะเป็นบนบกทะเลหรือกลางอากาศทุกระบบภายในล้วนเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นระบบ HUD แบบโปร่งใสหรือหมวกนักบิน Gen III ที่แสดงข้อมูลรอบตัวแบบเรียลไทม์ทันทีโดยไม่ต้องมองแผงควบคุม นักบินสามารถควบคุมทุกอย่างด้วยปลายนิ้วผ่านหน้าจอสัมผัสในห้องนักบินที่ทันสมัยและเป็นมิตรกับผู้ใช้งาน หนึ่งในเทคโนโลยีที่โดดเด่นที่สุดคือระบบ Distributed Aperture System DAS ซึ่งใช้กล้องอินฟราเรดรอบลำตัวถึง 6 ตัวทำให้ F-35 สามารถมองเห็นได้ 360 องศารอบตัวแบบเรียลไทม์ไม่ใช่แค่มองเห็นแต่มันสามารถแยกแยะภัยคุกคามได้อย่างชาญฉลาด และรายงานให้กับนักบินแบบอัตโนมัติ เสมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวด้านความปลอดภัยตลอดเวลา ระบบเรดาร์ and APG 81 AESA Radar คือดวงตาอัจฉริยะของเครื่องบินลำนี้ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 200 กิโลเมตร ไม่เพียงแต่ระบุตำแหน่งแต่ยังสามารถวิเคราะห์และแบ่งปันข้อมูลให้กับเครื่องบินรบลำอื่น ๆ ในฝูงผ่านระบบ Data Link แบบล้ำยุคที่ทำให้ F-35 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่คือศูนย์กลางข้อมูลกลางสนามรบยุคดิจิทัล ความคล่องตัวของ F-35 นั้นเหลือเชื่อด้วยอัตราการเร่งและการเลี้ยวที่เหนือกว่าเครื่องบินรบยุคก่อนๆทั้งหมดระบบอาวุธภายในสามารถบรรจุระเบิดนำวิถีอัจฉริยะอย่าง JDAM GBU Series รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ AIM 120 AMRAAM และ AIM 9 Sidewinder ได้มากถึง 4 ลูกภายในช่องเก็บอาวุธล่องหนนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธภายนอกเพิ่มได้หากไม่เน้นล่องหน เมื่อพูดถึงความปลอดภัย F-35 ยังมาพร้อมระบบอัตโนมัติที่สามารถช่วยให้นักบินหลบหลีกการโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าที่วิเคราะห์การคุกคามทุกทิศทาง ความสามารถในการลงจอดแนวดิ่งของรุ่น F-35B ยังเป็นการปฏิวัติวงการที่ช่วยให้สามารถใช้งานในพื้นที่จำกัดได้อย่างคล่องตัว แต่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีเท่านั้นที่ทำให้ F-35 โดดเด่นความสามารถในการร่วมปฏิบัติการกับกองกำลังพันธมิตรทั่วโลกผ่านระบบ Fusion Sensor และ Link 16 ทำให้ประเทศพันธมิตรที่มี F-35 ใช้งานสามารถทำงานประสานกันได้แบบไร้รอยต่อ ทั้งทางอากาศพื้นดินและทางทะเล สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร อิสราเอล ญี่ปุ่น อิตาลี และประเทศอื่น ๆ อีกหลายแห่งต่างไว้วางใจในความสามารถของ F-35 อย่างไม่มีข้อกังขา โครงการพัฒนา F-35 นั้นใช้เวลามากกว่า 2 ทศวรรษมีมูลค่าเกินกว่า 1.5 ล้านล้านดอลลาร์ถือเป็นโครงการพัฒนาอาวุธที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คุ้มค่าเพราะมันคือเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทั้งปัจจุบันและอนาคต ด้วยระบบซอฟต์แวร์ที่อัปเกรดได้ตลอดเวลา F-35 จึงเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์บินได้ที่สามารถเรียนรู้และพัฒนาอยู่เสมอ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องลงทุนกับเครื่องบินเพียงหนึ่งลำในราคาหลายพันล้านบาท คำตอบง่ายๆ คือมันไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือระบบสงครามแบบบูรณาการที่สามารถควบคุมทั้งภารกิจโจมตี ป้องกันสอดแนมและบริหารข้อมูลพร้อมกันในลำเดียว ความยืดหยุ่นและความชาญฉลาดในการปฏิบัติภารกิจของ F-35 คือสิ่งที่ไม่มีเครื่องบินรบลำไหนเทียบได้ แม้จะมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับงบประมาณที่สูงและปัญหาในการผลิตช่วงแรก แต่ทุกวันนี้ F-35 กลายเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพสหรัฐและพันธมิตรกว่า 15 ประเทศทั่วโลก และยังไม่มีท่าทีว่าจะถูกแทนที่ในเร็วๆนี้ ความสามารถในการครองเวหาและการตอบสนองแบบเรียลไทม์ยังคงเป็นจุดเด่นที่ยากจะหาคู่แข่ง F-35 ไม่ใช่เพียงผลงานแห่งเทคโนโลยี แต่คือสัญลักษณ์ของอำนาจสติปัญญาและการ